มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ประธานไดมอนด์ฟู้ดโต้กลับกรณีอรอุมาโพสต์ร่ายยาว ลั่นมีหลักฐานหมด จากที่มีกระแสข่าวลือว่าอรอุมาสิทธิรักษ์อดีตนักตบลูกยางทีมชาติไทย ออกมาโพสต์ข้อความตัดพ้อเปรียบเทียบชีวิตนักกีฬาเหมือนกับม้าแข่ง ที่ผ่านมาโดนปลดออกจากคอกต้องมารักษาอาการเจ็บด้วยเงินของตนเอง แต่ก็ไม่วายโดนแซะตลอด ก่อนที่เจ้าตัวจะย้ายกลับมาร่วมทีมนครราชสีมาคิวมินซีวีซี ล่าสุดนายเดชาสุวรักษ์ประธานสโมสรไดมอนด์ฟู้ดฝ่ายเชฟสปอร์ตคลับ เปิดใจครั้งแรกว่าต้องบอกก่อนว่าสโมสรวอลเลย์บอลในประเทศไทย จะต่อสัญญากับนักกีฬาปีต่อปีอยู่แล้ว โดยเฉพาะนักกีฬาระดับซูเปอร์สตาร์ โดยฤดูกาลที่ผ่านมาอรอุมามีสัญญากับทีมโดยตรง แล้วก็ตกลงจ่ายค่าเหนื่อยกว่า หนึ่งล้านบาท ซึ่งอรอุมาซ้อมกับทีมได้เพียง หนึ่ง เดือน และลงแข่งขันได้เพียง หนึ่ง แมตช์เท่านั้น ก่อนที่จะได้รับบาดเจ็บ ต่อมาได้มีการพูดคุยตกลงยกเลิกสัญญา ซึ่งอรอุมาเองก็รู้ว่าตัวเองไม่สามารถเล่นได้อีกแล้วตลอดฤดูกาล ทำให้ทั้งสองฝ่ายยินยอมที่จะยกเลิกสัญญาตามข้อตกลงที่ตกลงกันเอาไว้โดยครั้งนั้นสโมสรตกลงจ่ายค่าเหนื่อยให้เกือบ หนึ่งล้านบาท ตามข้อตกลงที่ตกลงวันนั้น เพื่อเป็นการยกเลิกสัญญา ต้องย้ำว่าเป็นการพูดคุยแล้วก็ตกลงร่วมกัน ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใด และทุกอย่างมีเอกสารยืนยันทางกฎหมายทั้งสิ้น ส่วนเรื่องค่ารักษาพยาบาลของอรอุมานั้นเท่าที่ทราบเจ้าตัวมีประกัน ที่สามารถเบิกจ่ายค่ารักษาได้อยู่แล้ว เพียงแต่มีส่วนต่างเล็กๆน้อยๆ ซึ่งที่ผ่านมาแม้ว่าจะยกเลิกสัญญาไปแล้ว แต่ว่าสโมสรก็ยังจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้อยู่บางส่วน ซึ่งตรงนี้มีหลักฐานเป็นการโอนทั้งหมด ประธานไดมอนด์ฟู้ดโต้กลับกรณีอรอุมาโพสต์ร่ายยาวนะคะ ลั่นมีหลักฐานทั้งหมดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ